ถามเพิ่นเจ้าน่ะมีลูกไปประเทศไทยบ่
โดย
ไปจักคนน่ะนะ
ไปผู้เดียวนั่นแหละลูกผู้เดียวหันไป ไปเขาอยู่เอาไปแต่น้อยๆ พ่อก็ไปหารับจ้าง แม่เพิ่นอยู่เฮือนแม่เพิ่นเป็นทองใหญ่เด้ว่าหั่น
อืมอืม
อืม ระยะนั้นพอดีแม่เป็นทองใหญ่เลยแม่เลยเสียเมื่อเมียแม่เสียลูกเลยไป
อืม
แม่หัน
สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio เนาะพี่น้อง ซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็จะมาตามหา ลูกสาวให้ลุงโจยเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ลูกลุงโจยนี่เพิ่นไปประเทศไทยเนาะพี่น้องไปประเทศไทยไปหลายปีแล้วบ่ได้ติดต่อกลับมาบ้านเนาะและที่นี่แหละทางลุงโจยนี่เพิ่นได้เบิ่งรายการของบ่าวพรหวังช่วงอ่าหนึ่งหาสองปีที่ผ่านมาที่บ่าวพรเห็นรายการตามหาผู้คนนะนะพี่น้องเนาะทางลุงโจยก็เลยว่า ก็เลยแบบว่าให้บ่าวพรประกาศตามหาลูกสาวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งซ่องบ่าวพรนี่เฮ็ดซองรายการผ่านมาเนาะพี่น้องอ่าแรกๆก็คือตามหาผู้คนที่สองมาก็ซอยเรือที่สามมาก็ตามหาคนที่สี่มาก็ซอยเรือแบบสลับไปสลับมานะพี่น้องคือทางซ่องบ่าวพรนี่สองสายเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีคนกลุ่มหนึ่งก็มักในบ่าวพรตามหาคนอีกกลุ่มหนึ่งก็มักซอยเรือแต่ว่าการตามหาคนนี่จะมักหลายกว่านะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลาเดี๋ยวเข้าไปสอบถามลุงโจยกันเลยเนาะว่าที่ไปที่มาของลูกสาวเพิ่นอ่าไปแบบใดเนาะแล้วก็เพิ่นมีชื่อหยังไปไทยจักปีไปไทยไปประเทศไทยแต่อายุจักปีเนาะเดี๋ยวเข้าไปสอบถามลุงโจยกันเลยปะมาพี่น้อง สบายดีลุงโจย
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี
เนาะพี่น้องกะสิมาสอบถามเพิ่นเจ้าน่ะมีลูกไปประเทศไทยบ่
โดย
ไปจักคนน่ะนะ
ไปผู้เดียวนั่นแหละลูกผู้เดียวหันไป ไปเขาอยู่เอาไปแต่น้อยๆพ่อก็ไปหารับจ้าง แม่เพิ่นอยู่เฮือนแม่เพิ่นเป็นทองใหญ่เด้ว่าหั่น
อืมอืม
อืม ระยะนั้นพอดีแม่เป็นทองใหญ่เลยแม่เลยเสียเมื่อเมียแม่เสียลูกเลยไป
อืม
แม่หันอืม อ่าไปหมู่เขายั่วคนในบ้านนี่ยั่วไป
อืม
อืมแล้วหมอผู้ยั่วไปหันตายแล้วทีนี้ฮะอ่า
อ๋อ
ตายแล้วเขายั่วไปเด้อบัดนี้มันมีเขานี่สามคนแล้วคืนมาหมดเลยนะจนนั้นได้จนนั้นก็สามปีได้เขาไปได้เขามาแล้วอืมจนคนไทยมาส่งได้ นางทุยชื่อฮะ นางทุย
อ๋อก็คือลูกสาวพ่อเฒ่านี่ชื่อนางทุย
เออ นางทุยเออคนสูงคนสูง
คนสูงแบบคือเจ้านี่บ่คนขาว
อืม เออโดย เออ คนเขาก็ว่าดำมันอยู่เมืองไทยมันเป็นคนขาวคนดำแดงเด้
ช่วงเพิ่นไปแรกๆหาอายุเพิ่นจักปีพ่อเฒ่า
มงสิบสองปีนี่แหละ
สิบสองปีถือว่ายังน้อยอยู่เนาะ
โดย ยังน้อย
จักปีที่ผ่านมาแหละ
แต่ปีเก่าๆหลายเบิ่งแต่ปีเก่าๆ
อ๋อหลายปีพอสมควรเนาะพี่น้องหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม เศร้าไปปีเลย อืม
เนาะ อ่าพอ
เศร้าไปปีเลยเศร้า
ซาวกว่าปีสิบเจ็ด สิบแปดประมาณนี้
เออ ทำนั่นแหละ
สิบห้า สิบหกเนาะ
มีเขาเศร้าสิบปีเลย
ชื่อทุยเนาะพ่อเฒ่า
นางทุย
หลังจากเพิ่นลงเฮือนไปแล้วแล้วก็บ่ได้ติดต่อกลับมาบ้านเลยบ่
เอื้อย ต่อทีนึงคุณพาเงินมาให้ทีนึง พาเงินมาให้
เท่าไรช่วงนั้นพ่อเฒ่า
เขาเขาพามาให้บางหันนั้น สามพันสามพันบาทบางหัน
โอ้สมัยก่อน สามพัน บาทก็ถือว่าได้หลายเติบเนาะ
เออ อืม
เพิ่นไปจักเดือนแล้วเพิ่นจังฝากเงินมาให้พ่อเฒ่า สามพันนะ
หมดสองปีแล้ว
สองปี
เออ
ป๊าดโธ่
สองปีจังเลยผ่ามาสองพันแล้วก็ โทรไปบ้านนี่เพนว่านักทุยบ่ อันบ่พังความว่าขี้ดื้อแหละต้นต้นงานว่ะ
อืม
ต้นงานเลยพอว่าทีนี้เจ้าหูจักบ่งานมาอยู่หูจักว่ะ เจ้าจนให้คอยเบอร์ว่ะเออแล้วพอจนให้เบอร์เบอร์แล้วคอยโทรใช้ แต่ว่าคอยใส่นางทุยแล้วว่ะเดี๋ยวนางทุยยังไปธุระว่ะ นะ
ก็
เขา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 บอกพอฮะ
เฒ่าแก่หั้นนะเนาะ
เออเท่าแก่แล้ววันนี้เอ้าว่าโทรไปวันนี้ บ่หับบัดนี้โทรบัดนี้เขาปิดเครื่องเลย
อืม
เป็นจังซั่น
หลังจากนั้นก็เสียเลย
เสียเลยทุน
โอ้เนาะพี่น้องก็เพิ่งรู้เด้อว่าลุง
เลย เออ
ลูกลุงโจยที่เพิ่นไปประเทศไทยเนาะพี่น้อง
เนาะ
ตั้งแต่เพิ่นไปได้เงิน สามพัน บาทแล้วก็แล้วเรื่องเลย
เออเท่าคู่มือนี่เลยแกนั้นสองคนเมื่อหมดแกนั้นทั้งหมดแล้ว
หมู่ที่ไปพร้อมกันน่ะสามคนแหละสองคนน่ะกลับมาเบิด
มาหมดแล้ว
และทั้งพ่อเฒ่าได้สอบถามบ่ว่าคนที่กลับมาหาเพิ่นเพิ่นไปอยู่กันจั่งใด
อืม เขาว่ามันมันต้นงานเขาก็ว่าว่าต้นงานแต่ว่าหมู่มันหันไปนำกันก็
อา
ผิดกันนะเรื่องว่าผู้นี้จะขายลูกข่อยก็บ่จักมันเป็นคนใหญ่มันผลิตหน่อย
อา อา
อ่าผู้นี้ใหญ่ เป็นสันและล้านเขาอยู่เชียงใหม่ก็อยู่นำกัน ล้านว่าไปแล้วเมื่อมันว่าว่าเดือนหน้าคนจะเมื่อนะ
อืม
เลยแล้วเห็นเขาบอกว่าเอาพวกพม่าว่ะ เอาพม่าว่ะ
ได้ยินข่าวเขาเจ้าเว้าให้ฟัง
อืมเออเอาพม่าเออ
อืมอือๆๆๆ
อืม เลยยัน พวกพม่าฆ่าสิไฟจัก
ก
ยังก็ไม่เห็นเลย
็ ก็ย้านบ่ฆ่าดอกพ่อเฒ่าบางทีเพิ่นไปได้ผัวอยู่พม่าแล้วบางทีก็อยู่นำผัวเลย
พูดว่า โดย โดย
ก็เป็นไปได้
อืม
แต่ทางพ่อเฒ่านี่ได้ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาอยู่บ่
เออเขาว่ายังเขาว่าได้ลูกได้ผัวแล้วเขาว่า
จะไปเบิ่งจักเทื่อแหละ
เขาว่า โอ้สามสิบเถื่อแล้วอัน เขาไปหาสุนั้นได้อันผู้เอื่อยไปหาจนรับเงินเขาจนบ้านเมืองรับกู้เขาจนเฮ็ดหมดสองปีสามปีจึงได้ได้จุบหนี้ฮะเขาว่าท่านน้องเจ้านี่หันเขาไป
อืม อืม
พุ่นฮอดพุ่นฮอดมึงสองมึงไทยเบิดเขายั่วไป
อืมๆ
ท่านลูกเจ้าว่าลงมันทางเมืองว่าสิฉันเขาไปเบิ่งอยู่ปากเสวิเขาปากเสปัจจุบันเพียงบ่จักเลยเขาไปฮะ
เขาว่าผู้ใดหลงทางไปปากเซแล้วทางทางเจ้าก็ไปเบิ่ง
เออว่าลูกอันเขามามึงนี่บ่จักสิเมื่อเมืองลาวว่ะ
เออ
ไปเบิ่งเสียเงินก็ประมาณน้อย
อืมสรุปแล้วก็บ่แม่น
อืม บ่แม่
อืมอืม
เสือนั่งทุยเอื้อยให้นั่งทาย
อา
นั่งทายนั่งทุย นั่งทน ชื่อลูกพอนี่
อืม
อืม
ก็คือสรุปแล้วพ่อเฒ่าทั้งเบิดนี่มีลูกจักคนก็
สี่คน
สี่คน
เออเด้อนั่งทายนั่งทุยนี่นั่งทน แล้วก็บักอันใส่พ้นนี่
อื แสดงว่าสามคนนี่ซื้อเรียนกันอีหลีเนาะ
เลย
อ่าๆๆๆกับพ่อเฒ่าก็คิดฮอดบ่ลูกอยู่พุ่น้
อืม โอ คิดฮอดจนใจจ้อยพอจนให้คู่มือลูกเอ้ย เออ
ความว่าคิดฮอดเนาะ
โดย
ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาหลายหมอพอสมควร
โดย
แต่ละหมอเพิ่นก็ว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ได้ผัวอยู่ต่างประเทศจังซั่นจังซี้เนาะ
โดย โดย ว่าไปเห็นก็
อืม
เราตอนคืนมาบ้านมาซองแดพอซื้อโจ้ยพอซื้อโจ้ยเออ
โจยถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปวิดีโอในขณะนี้ก็น่าจะรู้นี่
เออ เออ เออโจ้ย
น่าจะรู้ดีนะว่าเป็นพ่อของเพิ่นเอง
เออบ้าน บ้านสนูนไส้บ้านสนูนว่าหันเดี๋ยวนี้หันเข้าไปในห้องว่าสนูนไส้ว่าหันบ้านสนูน
โดย อาๆ
นะเดี๋ยวนี้ก็เขาจะว่าบ้านสนูนไส้มันแบงเลยว่าหันออกแต่สนูนเก่า
ก็เลยใส่
เออบ้านสนูนไส้ บ้านน้องแสงและบ้านแต่แต่เขาห้องอืมนั่นมันมีหกนกแต่แต่เด้
อา
แล้วเขาห้องว่านกแต่บ้านสนุนไส้ตัวนั้นเขาห้องหันบ้านนกแต่แต่หัน
โดยๆ
บ้านพวกพออยู่ห้องบ้านกลางบ้านสนุนกลาง บ้านเก่าบังเกิดอยู่พุ่นกับบ้านสนุนเขาห้องบ้านสนุนตัวนั้นตัวนั้นสนุนไส้ตัวนี้ละบ้านกลางตัวนั้นละบ้านน้องแสง
เจ้าๆๆเนาะ
อย่างนั้นมันเป็นนะ โดย
ก็คือประเด็นน่ะช่วงอันน่ะช่วงลูกเจ้าสิไปหั้นก็คือมีคนชวนไปซั่นบ่
โดยยั่วไป
อืม
อันเข้าไปว่าหันไอ้นายตุ้ยในอันนี้เอาไปไอ้นายตุ้ยอันพิชัง นี่นะชิโน่นี่
นี่นายตุ้ยคนชิโนคล้ายๆแล้วเป็นนายหน้าเนาะ
เออ นั่นน่ะเออ
อ่านายหน้า
แล้วคอยจนล่มกับเล่าหัน ว่านี่หันไม่ใช่นางทุยว่ะนางทุยเจ้าในต้นงานแล้วว่ะนางทุยเจ้ามันบ่ฟังความเว้าความมันเว้าอันพวกเฒ่าแก่เขาว่าบ่ฟังความเว้าเป็นยังเจ้าบ่ส่งขึ้นมาหาคอยเขาว่า เจ้าคือให้ลูกคอยไปต้นงานให้เจ้าไปหาให้คอย ถ้าเจ้าหาพ่อแหละ ไม่ยังก็คอยสิอุดหนุนให้ถ้าว่าคอยมีคันคอยบ่มีก็คอยเยอะพอเว้ากับลูกคอย
โดยโดย
อืมเลยไปเว้าไปบอกเบอร์หันคอยโทรไปแล้วจะไปถึงพูดว่าไปธุระมาบิดแป้นแล้วเขาปิดเครื่องเลยนั่นนะ
อืม
เป็นอย่างนั้นเท่าคู่มือนี่เลย เศร้าไปปีแต่ปีเก่าๆอะไรเบิ้ง
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะพี่น้องบ่พรเกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าก็สามสิบปีนี่แหละเด้
อืม อืม งาน
อ่าแต่อันนี้เก้าเก้าห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่า
ก็น่าจะสาม
อืม
สามสิบหกเอ้ยยี่สิบหกยี่สิบหกปีพ่อเฒ่า
ทึกปรับรถ
ยี่สิบหกปี
อืม เราไป
ก็คือตั้งแต่ลงเฮือนไปก็บ่ได้กลับมาเลย
บ่บ่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ไปช่วงอายุสิบสองปีเนาะพ่อเฒ่า
เออ
ก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็น่าจะ
โอ้ใหญ่แล้วเป็นลูกเป็นเมียแล้วนี่นี่
เบิ่งยี่สิบหก
หมู่เออ
อืมประมาณเกือบเกือบ
นี่อีนี่อีนี่อีนี่ยังเป็นน้องมันอีก
ประมาณเกือบ
นี่อีนี่
อายุเพิ่นก็เบิ่งพี่น้องเพิ่นไปช่วงอายุสิบสองสิบหกก็พอดีเป็นโอ้ยี่สิบแปดแม่นบ่
อืม
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ขนาดอีนางผู้ไปอัน
สามสิบ
นี่อีนางผู้ลูกแม่นี่ยังเป็นลูกน้องมันอีก
อืม
ลูกพ่อฮะ
โดยโดย
เออ
อ่า
เราพิจัก คือว่าน้องอีถ่ายถ่ายอีทุยอีทนเออ นะสายพ้น
โดย โดย
อืม
ถ้าว่าลูกเจ้าเบิ่งคลิปอยู่ในขณะนี้อยากพากหยังถึงลูกสาวพ่อเฒ่าลองลองเว้าไปในคลิปนี่เพื่อว่าเพิ่นเบิ่ง
โอ้ยเออตอนนี้กันว่า ลูกเอ้ยคันว่ายังคันเห็นแท้ก็กลับคืนมาหาพ่อหาแม่พี่พ่อแม่ตายแล้วตั้งแต่พ่อนี่พ่อก็ตาบอดนี่ เสือโจ้ยพ่อนี่อ่ากลับมาบ้านมาซองพี่ลูกเด้อ เธอว่าเอื้อยก็หาอยู่นี่นางทายอ่านางทน อ่านางทนเอาผัวแล้วนางทายเอาผัวแล้วนั่งแต่เห็นแต่นางทุยสายพ้นก็อยู่ในเฮือนอยู่น้ำคอยนี้ให้ลมลาวเต้าคืนมาพี่แล้วอยู่บาทสนุนพี่ แม่เจ้าตายแล้วแต่เจ้าไปแล้ว ฉันเห็นก็เออมากลับมา
ตอนตอน โดย ตอนอันน่ะตอนเพิ่นไปน่ะแม่ยังยังโชว์ป่วยอยู่
เออตายตายแล้วก็เราไป ไปแล้วมีคุณยั่วไปไปเลย
โอ้ อืม
เขาย่างเอาด้วยแต่ผีปุ่มปุ่มขี่รถอยู่ทางแมงปุ่ม เขาย่านเออเออเขาเขายันพ่อแม่หูจักได้
ย่างจากนี้ไปน่ะบ่ อืม
อืม
แต่ว่าช่วงลูกจะไปน่ะเพิ่นก็บ่ได้บอกบ่หรือจั่งใด
บ่บ่ได้บอกหลักไปอยู่ว่ะ
หมู่ชวนแล้วลักไปเนาะ
เออหลักไป แบบว่าเขา
ไปกับคนบ้านเดียวกันนี่บ่
เออเออคนขายทางอ้อมก็แม่น
ก็น่าจะบ่บ่ได้อ้อมดอกพี่พ่อเฒ่าสมัยก่อนน่ะแบบนี้เพราะว่าสมัยตอนนั้นน่ะเขาเจ้าไปขายแรงงานน่ะนะ
เออขายงาน
แล้วก็
ว่าหั่น
ก็สิเว้าว่าไปทำงานได้เงินจั่งซี้ไปนำนายหน้าไปแล้วก็บ่เสียเงินเลยอิหยังประมาณนี้นะพ่อเฒ่า
อืม เออ เออ
แล้วซุเพิ่นก็พากันไปที่จริงแล้วการเป็นนายหน้านี่คือหาคนลาวแล้วก็ ไปส่งให้นายหน้าหรือว่านายจ้างอยู่ฝั่งไทยแล้วก็ได้ค่าหัวอิหยังประมาณ
โดย
แล้วก็ถ้าว่าคนใดไปทำงานแล้วก็ต้องใช้หนี้เพิ่นอีกเดะใช้หนี้ที่นายจ้างอันหาให้ให้พวกนายหน้าเอามาให้ไปพี่น้อง
อืม มันเละจะจ่อหลักเออเที่ยวน้อง
เนาะ อ่า
เนี่ยปรับไปอ่าน
ก็ บางคนก็จุบเพิ่นจั่งให้เงินเดือนบางคนก็เพิ่นบ่ให้เงินเดือนเลย
อืม อืม
เนาะพ่อเฒ่า
เนาะ
พ่อเฒ่าเห็นรายการของบ่าวพรซั้นบ่
เออ เห็นอยู่
หรือว่าได้เห็นเว้าผ่าน
บ่แล้วเงินเขาเอาผืนว่าว่าว่าพอมีคนคว้าคนไปสอบภาษาก็มีแต่ลาวอันนั้นแหละ เอาว่าใส่ลูกคนคว้าให้พอแล้วลูกเอ้ย
เอาแหละ เจ้าเจ้าตาบอดสี่ปีผ่านมานี่ เจ้าได้ยินข่าวแบบว่าเขาเว้าว่าบ่าวพรตามหาคนนี่บ่
โดย
อืม
นี่เขาเอาอยู่ตามหา
แล้วข้อยมาตอน
อืม
คือว่าแหล้วเนาะ
โดย
ข้อยมาเจ้าก็บ่เห็นหุ่ง
ยังไม่รู้
แล้วเจ้ารู้จักตอนใดซะ
ผมจักตอนนี้แต่เขาว่าเขาแล้วยังจะนาลูกละจะเป็นเรื่องน้ำยาแล้วเขาแต่ว่าบ้าพรตัว โอฮันเดอร์ตามหาคนไปสอบไปไทยเลยนะคือว่าป้ามีแต่ลูกผู้เดียวนี่แหละว่ะ
อืม แล้วเจ้าก็หาก็รู้หม้องใดนี่เพิ่นก็เลยเอ่ยขึ้นมาก็เลยสอบถามมาพร
นั่นแหละเออ เออ ทำเบิก
คือแบบนี้เนาะพี่น้องคือช่องบ่าวพรน่ะสมัยก่อนน่ะเฮ็ดสองสายที่ผ่านมาหลักๆที่บ่าวพรตั้ง YouTube ใหม่ๆก็คือตามหาคนตามหาคนในสมัยนั้นก็โยค่อนข้างจะกระแสตอบรับหลายพอสมควรเนาะ
โดย
อ่าหลังจากนั้นตามหาคนแล้วก็มีช่วงหนึ่ง ช่วงที่สายบุญกำลังเฮ็ดบ่พรก็เฮ็ดสายบุญมาบัดนี้
โดย
ต่อมาก็สลับไปสลับมาแล้วก็มาครั้งครั้งที่สี่เด้พี่น้องเอ้ย
โดย
เออบ่พรเปิดช่องครั้งแรกก็คือ ตามหาคนต่อมาก็ ช่วยเหลือต่อมาก็ตามหาคนช่วยเหลืออีก
โดย
สี่ครั้งนะพี่น้องก็คือ
โดย
เอฟ ซี อยู่ในช่องของพรมีสองกลุ่ม
โดย
สองกลุ่มเป้าหมาย
อืม
สองกลุ่มนะเนาะ
โดย
อ่ามันบ่แม่นว่าสายเดียวนะพี่น้องอ่า
แต่ถูพอเห็นคนไทยก็เห็นลูกผู้ข้าก็คันลูกอันเบิ่งก็ให้กลับขึ้นกลับบ้านพี่บ้านสนุนพี่ลูกเอ้ย
จักว่าเพิ่นไปตกพม่าแล้วไปได้ลูกอยู่พม่าก็บ่จัก
เออบ่จักแต่ว่า
แล้วก็บ่จักทางติดต่อมาหา
เออติดต่อมาลงทางเลยเจ้าว่ามาเลยอีกูดนี่ได้เมื่อเด้
เออ
ไปพร้อมกันกับลาวหั่น
เออ
อ่าพอดีจนคนไทยมาส่งฮอดเฮือนพี่ละ
ปีใดพ่อเฒ่า
พี่ไปนำกันมือเดียวหั่นแหละ
ไปนำกันมื้อเดียว
เออมือเดียวแล้วบัดนี้มันมันอยู่ช่องไฟช่องมันนะเขาว่าหั่น
อืม อืม
เลยไม้พุ่นจนบ่จักฮอดทางสิเมื่อจากสิเมื่อแล้วเขาถามฮอดทางแบงถามว่าใช้บ้านข่อยได้ผู้นี้ผู้นั้นว่า มาพอดีประสบแม่เพิ่นตายเลย
อ๋อ
ผู้เป็นลมแต่พุ่นเลยเพิ่นกะ
อ๋อ
มา
อ๋อๆ
เฒ่าแก่คนไทยเลยมาฮอดเฮือนพี่เลย
ก็เคยมาเฒ่าแก่คนไทยมาส่งถึงที่
อืม แล้วเพิ่นให้เงินเท่าไหร่ก็ว่า ห้าพัน บาทเพิ่นว่า
อืม
ห้าพัน บาท
ก็คือไปรุ่นเดียวกันกับลูกเจ้าเนาะ
อืม โดย
บัดพอจะไปถามก็ว่าทำงานคนละที่หยังประมาณนี้เนาะ
เออคนที่
ต่างคนต่างไป
เออ เขาก็บ่จักผู้นี้ก็บ่จักอืม
แต่ว่ามีบ่พ่อเฒ่ารูปเพิ่น
พวกหันมีน้ำเอื่อยหักอันพอสิไปทำเบิ่งตอนแรงนี่ล่ะ
อาๆถ้ามีรูปก็พอได้ไอ้เอารูปน่ะไปประกอบเพื่อตัด
อืม อืม โดย
เพื่อให้ เอฟ ซี เบิ่งเบ้าหน้าเบ้าหยังหั้นนะ
โดยโดย
อาๆมีเนาะรูปมั่นใจบ่
อืม มีเออมีช่องใหม่ซ้ำใหม่พุ่น
โอ้
พอว่าเอาไว้ด้วยจะเขาถิ่มไฟจักไม่ปอบแล้วนอนตอนเวียเวียมันปอบแล้วอัน โว้มันจะว่าเรือจ้า
จะถามลูกเจ้า
โอ้มันนี่เด้อคันแก
อาๆ
อืมมันนี่จ้ะ
ก็ มีมีรูปอยู่มั่นใจอยู่เนาะ
เออเออไม่หูบอยู่ซองสามหูบผู้
ถ้าเพิ่นบ่ถิ้มเนาะ
อืมยันนั้นผู้เอื้อนี่มันปลาหึงเลยยันมันถิ่มนะ
อืม
เนี่ยมันลงมันลืมเขาบอก ใส่อะไรสักอย่าง
มีรูปอยู่เนาะพี่น้องก็มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในบ่พรก็จะมาประกาศตามหาลูกให้ลุงโจยอีกเนาะ
อืม อืม
ถ้าว่าเพิ่นได้รูปใบนั้นมาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ถ้าแม่นเจ้าให้ลูกสาวถ้าแม่นลูกสาวกลับมานี่คือสิดีใจคักเนาะ
โอ้ ดีใจขนาดแล้วลูกเอ้ย
จักเป็นจั่งใดเนาะ
อืมจักเป็นจักแต่จักเป็นบ่จักเลย กินหอดกินเชิง
คนหาลักษณะสูงๆ
เออคนสูง
คือเจ้านี่บ่
เออ บอกคอยคนเตี้ยคอย
แต่ว่าคือชายคนเนาะ
เออเออคือบอกใส่คนนี้คนคนสูงแต่มันหันคนแบบว่างามกว่าหมู่นะมันหันนะ
อืมๆ
มันไปประเภทบ่บ่คือหมู่มันฮะต่างต่างหมู่
อืม
แบบว่ามันมันนำเสือเสือของ ของแม่
อืม
มันหัน คนสูงคนสูงคนคิงคิงบางหางน้อยมันฮะ
คล้ายๆแบบบ่าวสายพลนี่แหละเนาะ
อืม เออบางหางน้อยแต่ว่าหน้าตามันโอ้ยช่วยอะไรอีนั่น
อืมๆ
ไปตกกันให้โอ้มันเป็นคนไทยแห่งแห่งงามขนาดอีนั่นคนขาว ใจพี่ก็
สรุปแล้วอ่า
เออ
สรุปแล้วลูกลุงโจยไปน่ะไปตอนอายุสิบสองปี ตอนนี้บ่เห็นอ่าประมาณยี่สิบหกปี
เออ โดย
ก็อายุเพิ่นก็ประมาณสามสิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบแปดปีเด้อพ่อเฒ่า
เออมองนั่นแหละ
อืมแสดงว่ายังหนุ่มเติบสามสิบแปดปี
เออยังน้มเออ
อืม
น้องไอ้ผู้อีถ่ายโลด
อืมยังหนุ่มอยู่สามสิบแปด
เออน้องผู้อีผู้ไปลำพอมันหั่นเด้
โดยโดย
อืมน้องผู้นั้นล่ะ
ตอนนั้นน่ะเฮือนหาอยู่อยู่พุ่นบ่เฮือนของลุงโจย
เออบ่อยู่อยู่พี่ พังอันเพราะว่าออกจากพุ่นบางหันอยู่พุ่นเนาะ อยู่อยู่พุ่นอยู่พุ่นแล้วก็มาอยู่พี่ อยู่พี่แล้วก็มาอยู่ในนี่ลมหัวกุดเฮ็ด ลมหัวกุดเฮ็ดนี่แล้วมาอยู่พุ่นอีก เมียเลยตายฮะ มาอยู่น้ำน้ำเสาอยู่พุ่นอีก
ตะกี้เฮือนจะมีเฮือนอีกหลังหนึ่งนะนี่บ่
เออนี่นี่นี่โลดนี่เฮือนหลังใหญ่
ในบ่อนตูบเจ้าเก่านี่
ลมหัวกุด เออลมหัวกุดเอาไปแล้วก็มั่งตัวนั้นแล้วก็เฮ็ดเฮือนนั้น อยู่เย็นอยู่เย็นฮะ
อ๋อ เฮือนตะกี้หาหลังใหญ่ปานใดล่ะ
เนี่ยเจ้าแต่ว่าเฮือนชาวแบบนี้
ซ้ำบ่นี่
เออกว่าแล้วสำนั่นแหละใหญ่ อืม
ซ้ำเถียงนาตอนนั้น
เออ แป้นก็มีช่างก็มี
ลมคุดเฮ็ด
บ้านเลย เออลมกุด
แล้วบัดนี้คือยังเหลือน้อยหนึ่งซะ
เดือนนึงจากได้บ้านพอกับไปรับจ้าง
คนเก็บเอาบ่
บักเออบางคนแกเอาบักอันนี้ก็เขาอยู่วัด
อ๋อบวชอยู่วัดสมัยก่อน
เออ เช็ดเอามันยกรอไปเลยโลด
ยุกจากนี้ไปตำเฮือนมุ่นยอบอยู่พุ่น
เออเฮือนหลังแป้นบักสิพรน่ะก็ฮัก เฮือนหลังแป้นพุ่นก็ฮักปีนั้นสามหลังหลังนำละไปปีนั้น
จักว่าช่วงนั้นบ่จักอันช่วงที่อ่าแถวเขตบ้านประพรก็เฮือนฮักเฮือนหยังอะจักว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยบ่
เออ เออแม่นแหละ
จักว่าสิบกว่าปีแล้วบ่
เออมองนั่นแหละมองนั่นแหละ
จักว่าหัวเดียวอันนั้นบ่จักลมคุดหัวเดียวน่ะบ่จักพ่อเฒ่าเอ้ย
แม่นแหละ แม่นแหละ
มันฟาดมันจากนี้มันลงไปทางพี่
อืม เออ
แถวนั้นก็เบิดอลาดอยู่ยันแม่นแหละสิบกว่าปีคือหลังฮะ
อืม อืม
อืม
แม่นแหละ
และที่นี่แหละ ตะกี้อยู่นี่บ่พ่อเฒ่า
เออนี่ลูกก็ตัวนี้โลดเฮือน
แล้วก็ปิวไปพู้
เออ
หรือว่าปิวลงพี่
บ่ปิ้วใส่ตำเฮือนอยู่นั้น
โอ้
ตำเฮือนอยู่นั้นมันยกเลยเสายังเสาอ่ะ มันยกแต่หลังคาไป ต่ำอยู่พุ่น
ตำบ่เฮือนเพิ่น
เออต่ำล่ะสังกะสีจนมุนหมดสังกะสีข่อยนี่สังกะสีตัวนี้แหละ
อ๋อ
ว่าหันยังใหม่ๆเลยสังกะสีนี่ยังใหม่แล้วหันละ
อืม
อืม ยังใหม่หมด อันนี้
ก็เลยแบบว่าไม้เสียหายมันเพก็เลยมาย่อมันต้องนี่คือเก่า
เรื่อง เออ เออ
อืมอืม
ไม้ก็ปะนี่ก็เสียหายไปเลยไม้ก็
อ๋อ เออๆๆ ก็เลยย่อมาได้แต่ตูบตัวนี้เนาะ
อืม
อยู่นี่ก็ฮอดแล้วบ่สิบกว่าปี
โอ้กว่าเลย
กว่าเนาะ
เออกว่าเลย แล้วบาง บ่เขาชาวปีกันนิดนึงนะ
โอ้แม่นๆๆครับ
เพื่อนเพื่อนพออยู่นี่แหละ
ระดับซาว ซาวปีน่ะ
เออ ซ้ำเทื่อพอแป้ง
เรือนหลังน้อยๆนี่นะ
เออเพื่อนเสร็จเสร็จฮะ
อืม
มันง่ายนะ
อืมๆ บ่แม่นง่ายเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โดย
ป๊าดโธ่ แสดงว่าที่ผ่านมาก็ขอดินเขาเจ้าอยู่ซื่อๆยังบ่ได้มีดินของตัวเองเนาะ
โดย อืม ดินมันอยู่นั่นว่างั้นแม่เขาตายนี่นี่หันหัน ดินพอมีแต่นี่ไปพุ่น และพอแล้วทุกอย่างบ่มีหยังแหละแล้วจะมาไว้ดินหันไปปัวเมียท้องใหญ่ฮะ
อืมแล้วเป็นตับมะเร็งตับ
เออแล้วตายชื่อดินเขาก็เอา อืม เขาบอกพอ พอก็ได้ดินดินน่าเป็นบ้านโลด
อันนี้คือดินเฮือนเนาะ
โดย
ดินนาก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าเรื่องอันอิหยังแหละเฮ็ดเงินก็เจ้าเสีย
อืม เออเงินเชีย
เพิ่นไปรับจ้างอันจูงควายจากบ้านนั้นไปบ้านนั้น
จ้า อืม อืม
เขาก็เลยเอานาเบิด
ชนะเลยชนะเชีย
ส่วนเฮือนดินบ้านก็
อืม
ทางพ่อของอันลุงโจยนี่ไปจำไปให้ไปปัวเมียเพิ่นเนาะ
เออไปทองใหญ่พี่พี่
เพิ่นก็ แล้วเพิ่นก็บ่อยู่แล้วพ่อของพ่อเจ้าได้จักพ่อเฒ่า
พอให้ตายแต่หึง
ตายก่อนเมียอีก
โดย
บ่หรือตายนำหลังเมีย
ตายแต่ก่อนไม่จักเลย
อืม
พ่อแม่คงพอให้เด็กเล็กพอเป็นลูกหลา
โดยโดย
พวกพวกเขาหน่อยได้สิบหกคนนะว่าหันนะแม่ว่านะ แต่พอดีลูกเนี่ยพอเห็นเห็นท่านเอื่อยเนี่ยเอื่อยเสียเฮียงสองคนตายมาแล้ว เสียหัวผู้หนึ่ง อยู่นี่ผู้หนึ่ง ยังเหลือสองเอื่อย ผู้ชายผู้เดียวพอนะ ผู้ผู้ชายพอเป็นลูกหลา
อืมอืม
ลูกหลา
อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละเนาะพี่น้องก็คือมาประกงประกาศตามหาลูกสาวให้ลุงโจยเนาะบ่พรก็บ่คิดบ่ฝันนะว่าลูกสาวลุงโจยนี่จะไปประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีเพิ่นเอ่ยมาพอบ่พรก็เลยแบบว่าอ่าประกาศตามหาให้เพิ่นเลยเนาะก็มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในเนาะพี่น้องให้ลุงโจยนี่เอารูปมาบ่พรก็จะประกาศตามหาอีกครั้งเนาะพี่น้อง
โดย
ชื่อลูกเพิ่นก็คือชื่อทุยเนาะ
นั่งทุยเออ
อายุสามสิบแปดปีประมาณนะพี่น้องไปประเทศไทยตั้งแต่อายุสิบสองปี ไปนำนายหน้านะสมัยก่อนนะเนาะพี่น้องแต่ละคนที่เสียหายไปประเทศไทยนี่คือไปนำนายหน้าบ่ได้เสียเงินจักกีบแต่เขาจะมาเอาว่าไปฟรีจากนั้นแล้วเขากลับไปขายให้นายจ้างอยู่ฝั่งนั้น
โดย โดย โดย
นายจ้างก็เลยหักเอาค่าแรงงานบางคนก็นายจ้างบ่ให้เงินเลยนะพี่น้องก็คือว่างช่วงอัน
โดย
สองสามอาทิตย์หลังก็คือกันได้พ่อเฒ่า
โดย
คนคนหนึ่งเพิ่นไปประเทศไทยยี่สิบกว่าปี
อืม โดย
มาน่ะหลงทางกลับมาบ้าน
เออ
มานำคนเมืองชน
โดย
คนเมืองชลพามาแล้วก็จึงได้อันไปส่งให้พ่อแม่อยู่ทาง
อืม
จากบ้านหยังบ้านนาแพงนาพางอะ
เอออันนี้
ลงทางกลับคือกัน
อืม อันนี้ก็คนไทยมาส่งอัน
ส่งอันคนในบ้านบ่
เออเออ น้าสาว
อืม
นั่งทุยห้องมันน่ะน้าสาว
อืม
ลูกพ่อเพชรเด้
อืม
ของแม่เขาน่ะเป็นเป็นเอื้อยของ เมียข่อยเด้
เจ้าเจ้า
อืมเป็นสันนะ
อืม ก็เลยแบบว่า
อืม
เขามาส่งเนาะ
อืมแล้วคนไทยมาส่งฮอนเฮือน
เพิ่นขี่รถมาจากพุ่นก็เข้ามานี่
เออแต่พุ่นเลยแต่กรุงเทพเลย
โอ้ทางเจ้าแก่เพิ่นแหละเนาะ
เออแต่เท่าแก วิกรุงเทพเฮ้ยเข้าไปผมเพิ่นมา
สงสัยเพิ่นแบบว่าอยู่นำเพิ่นหลายปีเพิ่นก็เลยอีตน
เศร้าไปปีจนเราอีต้น
อืม
แล้วเราไปเมื่อบัดนี้เราจะพาเมื่อ จังเห็นน่ะก็บ่เราบ่จักซ้ำเราก็
อา
เราก็บ่จักทางเมื่อแล้วอีกูดนั่นก็
อ๋อตอนนี้เรายังอยู่
อืมคงไปจังนี้หน่อย
ตอนนี้เรายังอยู่บ่พ่อเฒ่า
เมื่อแล้วไปไปไทยแล้วนี่เออไปอยู่บ้านเก่ามาแล้วหากเราเคยไปแล้วมาแล้วเราเฮ็ดใบสบกสปอเฮ็ดยังพบแล้วเราไปบัดนี้
ไปไทยคือกันอีก อืม
เราบ่ย่านนึงเรารู้จักแหละ
คือตอนแรกๆไปอยู่ใหม่เฒ่าแก่ก็อาจจะบ่บ่บ่ได้อีตนเนาะพี่น้องพอเฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วก็เห็นความดีของลูกจ้างก็อีตนบางทีบางเฒ่าแก่ก็ขี่รถมาส่งเองก็มีเนาะพี่น้องคือหลายๆเคสจากที่ว่าจากที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะที่ผ่านมาก็สิเป็นประมาณนั้น
โดย
ตอนเข้าใหม่ๆเฒ่าแก่ก็บ่อยากอีตนปานใดบางทีก็รังแกซ้ำบัดพออยู่ไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็คิดอีตนแล้วก็เลยแบบ
โดย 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 อืม
สงสารไปมีความผูกพันไป
โดย
พี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าจั่งใดก็สิช่วยประกาศตามหาให้เด้อลุงโจยเด้อ
โดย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 
อ่าจั่งใดก็ขอให้เห็นกันแล้วกันลูกสาวเนาะ
อืม ให้เห็นแล้วลูกสาวพ่อ
อ่าสามสิบกว่าปี ถ้าเห็นก็ มาเยี่ยมยามพ่อ้แน่นะพี่น้อง
โอ เออกลับมาบ้านมาซองเด้อ
โดย
มาหาพ่อแหละ
สมมุติว่าเพิ่นเบิ่งคลิปวิดีโอในขนาดนี้เพิ่นอาจสิจื้อบ่เจ้าเนาะ
บ่จื้อแหละหึงแหละ
อาจสิจื้อก็จื้อแต่ชื่อเนาะ
บ่จื้อ เออรู้จักแต่ชื่อแล้ว
เออ
พ่อโจ้ยว่าอันเอื้อยเล่าก็นั่งทาย อ่าน้องเล่าก็นั่งทุย อ่าอะไรนั่งนั่งทน
อืม
น้องเล่าหั่นเล่าเป็นนางทุย
เจ้า
เออ นางทายนางทุยแล้วนางทน
บ่าวชายพล
เออได้ใช้พ้น
อื
อืม
มอืมโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้นี้เป็นลูกลา
เอาล่ะพ่อเฒ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลำลาเด้อ
อืมก็อืม
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในจั่งมาพ้อกันใหม่เด้อ
อืมโดยโดยโดย
อ่าสบายดีพ่อเฒ่า
โดยสบายดีสบายดี
สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะพี่น้องก็จั่งใดก็ อ่ะฝากแชร์คลิปนี้ออกไปหลายๆนะพี่น้องเพื่อว่าให้ลุงโจยเพิ่นได้เห็นลูกเพิ่นสักครั้งหนึ่งเนาะ
โดย